Met Market. Met Market Exclusive. Met Market Exclusive นะฮะอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ไฮไฮไม่อยู่อยู่แต่เฮเฮนะฮะโอเคเอาละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแบรนด์กันดีกว่านะครับ กับแบรนด์อีวานี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเตยครับ แล้วก็คุณหมอพีเคนะคุณหมอพีเคทางด้านขวานะใส่แว่นนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคฮะก็อีวานี่นะเห็นชื่อแล้วบางบางทีเราเอ่อได้ยินคำนี้อาจจะออกเสียงเป็นเอวานี่นะแต่นี่ออกเสียงว่าอีวานี่เลยถูกไหมฮะตรงตัวเลยนะ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆรากศัพท์ของอีวานี่เนี่ยมันมาจากอีฟค่ะเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกน่าจะคุณ
อ๋อ
อีฟอดัมอะไรอย่างเงี้ย
Adam and Eve อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าอีฟเนี่ยก็คือเราเราให้ชื่อเนี้ยเพราะว่าเราออกแบบผลิตภัณฑ์นี้มาค่ะเพื่อตอบโจทย์ผู้หญิงเพราะว่าอย่างที่บอกอีวานี่เนี่ยเป็นเซรั่มโทนิกเกี่ยวกับเส้นผมหนังศีรษะเงี้ยค่ะ
ครับ
คนก็จะนึกว่าแบบน่าจะเป็นของผู้ชายแหละอะไรเงี้ยแต่ลืมไปว่าว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่าเราได้ข้อมูลมาจากคุณหมอพีเคค่ะเพราะว่าคุณหมอพีเคเนี่ยเขาจะแบบรู้เกี่ยวกับเส้นผมอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคุณหมอปลูกผมเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อ่า
อืมยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วอะ
ครับครับ
จากประสบการณ์ตัวเองที่เปิดคลินิกนะคะคนไข้ก็เข้ามาปรึกษาเรื่องผมร่วงผมบางเยอะนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้บางทีงบประมาณนะคะที่รักษาเนี่ยอาจจะงบประมาณไม่ถึง
ใช
เราก็ต้องเล็งเห็นว่าปัญหาอะไรที่ที่เข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์คนไข้ได้นะคะ
่ อืม
แล้วก็ในปัจจุบันนี้ เอ่อคนไข้มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางเยอะมากนะคะตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องหน้านะคะตอนนี้คนมา concern เรื่องผมมากนะคะแล้วก็ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางเท่าๆกันเลย
อืม
สังเกตไหมคะน้องเตยว่าเวลาเรามองภาพคนหัวล้านเนี่ยเราจะมองเป็นเพศชายเป็นหลัก
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงเนี่ยก็มีภาวะผมร่วงผมบางเยอะมากนะคะไม่
ครับ
ใช
ว่าจะเป็นทางเรื่องจาก
่
เอ่อฮอร์โมนนะคะพันธุกรรมนะคะปัจจัยต่างๆความเครียดนะคะหรือแม้แม้กระทั่งคุณแม่ตั้งครรภ์คุณ
อืม
อืม
แม่หลังคลอดก็มีปัญหา
เออ
เนาะก็เลยทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้ผู้หญิงมองว่าเออฉันซื้อไปใช้เนี่ยเออประมาณนั้น
อืมใช่ ใช่ก็คือ
ฉันซื้อไปใช้สมมติคุณแม่เอาไปใช้แล้วคุณพ่อใช้ด้วยได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ใช้ด้วยกันนะ
ได้ เพราะว่าคือยังไงอะมันได้ทุกเพศแต่แค่แค่มันพิเศษตรงที่ว่าคือคุณแม่อะค่ะที่แบบอ่อนอ่อนแอเนาะเขาแบบใช้ร่างไปเยอะอะหรือแบบกำลัง
ใช่ไหม อ่า
เนี้ยมันได้อะค่ะก็คือได้ทั้งชายและหญิงเลยแต่แค่เราทำพิเศษขึ้นมาเพื่อแบบตอบโจทย์คุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่หรือว่าตั้งครรภ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถใช้ได้อะครับคุณแม่ที่ให้นมบุตร
ใช่เพราะมันอ่อนโยนมาก
ว้าว
คุณหมอเขาแบบเลือกแบบเออเขาเรียกอะไรสารสกัดที่แบบดี เพื่อให้อ่อนโยนที่สุดแล้วก็ใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือคุณแม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับอ่ะงั้นเราต้องมาเจาะกันแล้วว่าอีวานี่เนี่ยใช้สารสกัดอะไรที่ทำให้คุณแม่ที่ให้นมบุตรเองเนี่ยยังสามารถใช้ได้เลยนะฮะ
ต้องอันนี้พอเป็นเรื่องแบบวิชาการเตยจะตอบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> ส่งส่งกลับไปที่คุณหมอพีเค
เพราะว่าเชี่ยวชาญอยู่แล้วอ่ะยังไงคะคุณหมอมีอะไรบ้าง
ส่งมาแล้วนะโอเคค่ะได้ค่ะ ก็สารหลักๆจะมีสองอย่างนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นกลุ่ม
ครับ
Kerascope นะคะตัวนี้จะ
อืม
ประกอบด้วยสารโพลีฟีนอลนะคะ แล้วก็ gallic acid ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือจะต้องปรับความสมดุลของหนังศีรษะนะคะ ก็คือลดการอักเสบของรูขุมขนบนหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ช่วยให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
น้องเตยเคยสังเกตไหมว่าเส้นผมเนี่ยมันก็เหมือนเวลาเราตัด cross section แล้วดูต้นไม้มันก็ต้องมีลักษณะของชั้นกลางชั้นหนาชั้น
อืม
อือฮึ
นอกให้มีครบทุกชั้นทีนี้
อืม
ครับ
พวกเส้นผมที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่มีครบทุกชั้น ตัวนี้ก็จะช่วยได้ด้วย
อืม
อืม
ให้เส้นผมมันหนาขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผมหงอกด้วยที่หมอเลือกมา เพราะว่าคน
โอ
อืม
เนี่ยก็
้
เรื่องผมหงอกด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มไบคาพิลนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นสารสกัดหลักๆ ก็อยู่จะเป็นตัวข้าวสาลีนะคะต้นอ่อน
อืมอืม
ครับ
ถั่วเหลืองก็สคิป
อืม
ไบคาเลซิสค่ะ กลุ่มนี้
ซึ่งคุณหมอแอบกระซิบเตยมาก่อนค่ะพี่แม็ปว่าไอ้
ครับ
คิวอะไร
เอ่อใบคาพิวนี่ผมก็เพิ่งเคยอันนี้มันเป็นศัพท์เขาเรียกว่าอะไรเป็นศัพท์เฉพาะทางทางเขาเรียกว่าอะไรทางวิทยาศาสตร์ของ
แต่แต่มัน ใช่ใช่แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบ
ของสารสกัดนี้ ใบคาพิล
ใช่ที่สัง ไอไอเหล่านี้ค่ะที่สังเกตว่าที่คุณหมอพูดแบบข้าวสาลี่อะไรเงี้ยเห็นป่าวว่ามันเป็นธรรมชาติฉะนั้น
อืม
แบบที่บอกเป็นคุณแม่อะไรเงี้ยมันเลยใช้ได้ค่ะและที่
อ่า
มันเลิศตรงที่ว่าพอเขาจดลิขสิทธิ์ที่นำเข้าจากสเปนเลยอ่ะ
โอ
คือแบบของงามเวอร์อะไรเงี้ยเห็นคุณหมอบอกแอบกระซิบมาเพราะเตยก็ถามว่าใบคาพิวมันคืออะไรอะไรเงี้ยใช่
้
basil หรือเปล่า <laughs> แต่เขาบอกไม่ใช่มันเลิศกว่า
ไม่ใช่นะ ครับ
นี่ ค่ะก็คือเลิศแล้วก็ที่สำคัญนอกจากที่แบบคุณแม่อย่างเงี้ยอย่างเตยตอนแรกเตยก็ concern นะว่าแบบอย่างเตยทำสีผมเนาะเราก็ผู้หญิงเราทำมาแพง <laughs> แบบใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีเรามัดผมเราแบบเราเสยผมอย่างเงี้ยไอ้ตรงตรงเนี้ยค่ะบางคนอ่ะแบบ
ครับ มันจะไปก่อนนะด้านหน้านะไรผมของเรานะตรงบริเวณนี้ใช่ไหมฮะ
บอกว่าไม่ต้อง
นี่ผมเลยต้องม้าลงมาปิดไว้นี่ไงฮะ
คนคอเราผู้หญิงต้องตัดผมม้า
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ได้อินนะคือปิดปิดเหน่ง
คือเป่งฮะ
<laughs> ปิดความร้านอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันก็ช่วยได้แล้วก็สีผมอ่ะไม่หลุด เพราะว่าเขามันเป็นสารทางธรรมชาตินะคะไม่ใช่สารเคมีที่แบบไปทำปฏิกิริยา
กิริยาแล้วทำให้สีหลุดอ่า
ก็เลยอันเนี้ยสบายใจได้
ว้าวดีงามจริง
ใช้ ก็ง่ายมากด้วยพี่แม็กเพราะว่า มันมันเป็นขวดแบบเนี่ยหัวสเปรย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วด้วยความเป็นเซรั่มโทนิกอ่ะมันไม่เหนียวมันมันเป็นแบบใสๆอ่ะเราก็พ่นฟุ๊บๆแล้วก็ใส่สมมติเตยพ่นนี้ใช่ไหมพ่นแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้อย่างเงี้ยได้เลย
อืม เท่านี้มันก็ซึมแล้ว
มัน
วิธีการใช้คือใช้ยังไงครับ
ไม่
หลังสระ ฉีดเป็นจุด ฉีดทั่วเลย หรือยังไงบ้างครับ อันนี้
แล้วแต่เรียกว่าตามปัญหาของตัวเองละกันบางคนเยอะก็ฉีดทั่วไปได้เลยแต่บางคนแค่บางจุดอะเราก็ฉีดเป็นจุดแล้วก็ใช้หลังสระผมได้ค่ะหรือสมมุติไม่ได้สระผมวันนี้แต่แบบอยากเติมเติมได้คือชิลมาก
อืม เติม เติมหน่อย
ขอแค่ขอแค่คุณฉีดจบผมขึ้นแล้วก็ตลกมากพี่แม็ปคือมีเพื่อนอะฉีดแล้วมันไหลใช่ไหมเพราะด้วยความแบบมันไม่เหนียวอะ
อืม
ไหลเสร็จจอนขึ้น
อย่างงั้นเลยไหลจรมาอย่างงี้เลยเหรอ?
<laughs> เพราะว่า แต่คือเป็นผู้ชายไงนางก็โอเคนางก็เลยไปงงว่าเฮ้ยฉันไว้จอนตอนไหนวะอย่างเงี้ยแล้ว
<chuckles>
ตลกมากก็เลยเออก็ยิ่งมาบอกก็เลยมาบอกคุณหมอว่าเฮ้ยคุณหมอมันเลิศนะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจให้จอนขึ้นแต่จอน
อยู่ๆจรมา ว้าว
อ่าฉีดตรงไหนก็ขึ้นนะ
ขึ้น
งั้นอย่างงี้
<laughs>
เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง ขวดสเปรย์เนี่ยมันความจุเท่าไรครับ?
ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน
ห้าสิบ มล สาม
ซึ่งไอ้สามสิบห้าวันเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราฉีดเยอะฉีดน้อยฉีดบ่อยแค่ไหนหรือว่าจุดเราเยอะจุดเราเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็โดยปกติเดือน
แนะนำแบบปกติอะ คือใช้แบบเช้าเย็น วันละครั้ง หรือฉีดไปเรื่อยเลย เพลิน ๆ
เช้าเย็นวันละครั้งหรือไง
สามสิบวันคือหนึ่งเดือน
สามสิบวันไม่สี่สิบห้าเดี๋ยวเช้าเย็น
<chuckles> อย่าเพิ่งเถียงกันนะ
ได้ค่ะ ต้องถามต้องถามเจ้าของแบรนด์นิดนึงใช้ได้เยอะๆ
ใช้ได้เยอะ
ใช้ได้เลยค่ะ
เลยค่ะไม่กำหนดไม่กำหนดช่วง
ๆเพราะว่าไม่แพ้นะฮะ
ใช
ไม่แพ้ก็ก็ใช้ได้เยอะอ่อนโยนก็
่
อืม
ใช้ได้มาก
ใช่ ไม่ไม่กำหนดว่าจะใช้วันละกี่ครั้งถ้าเรารู้สึกแบบอยากให้มันขึ้นเร็วๆก็ใช้ไป
ใช้ได้เพราะด้วยความที่เขาสกัดมาจากธรรมชาติเนาะ
เพราะว่ามัน เอง
อา
ค่ะ แต่ขึ้นนะ
ประมาณสักเท่าไรที่มันจะเริ่มเห็นงอกออกมาครับ คุณหมอ พี เค ครับ ที่จะ effective ดูว่า
ค่ะ
อุ๊ย มาแล้ว เออ
หนึ่งสัปดาห์ไหมคะคุณหมอใช่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ
หนึ่ง สัปดาห์เหรอ?
เริ่มใช่ค่ะ
ว้าว แล้วคุณแม่หลังคลอดนะ หรือระหว่างที่ตั้งครรภ์ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน
พี่แม่ผ่านนิดนึงคือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยนะแต่โดย
อาเข้าใจ
เฉลี่ยว่าหนึ่งสัปดาห์มีมีผลที่แบบมันเริ่มงอกใหม่แล้วเตยเตยเดาว่าจากที่เธอเคยคุยกับคุณหมอค่ะผมมันจะมีการผลิตอยู่แล้วพอมันได้ไปอะไรบำรุงเหมือนปุ๋ยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็แบบค่อยๆงอกขึ้นได้ในหนึ่งสัปดาห์
อ๋อ ว้าว ๆ ๆ ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะสั่งเนี่ย คือเป็นช่องทางไหนอะไรยังไงครับ มีวางจำหน่ายที่ไหนไหม หรือว่าออนไลน์ only ครับตอนนี้
ออนไลน์ออนไลน์หลักๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ่อที่วางแบบออฟไลน์กำลังเล็งอยู่ก็อยู่ที่เรียกว่าการตอบรับของลูกค้าก่อนค่ะถ้าลูกค้าเลิศเราก็จะวางให้ซื้อหาง่ายขึ้น
<chuckles> นี่แสดงว่าผลิตภัณฑ์มาใหม่ ๆ เลยไหมครับ เพิ่งออกไม่นานนี้ไหมครับ?
อ่า
อืม
ใช่ค่ะเพิ่งออกได้น่าจะประมาณหลักเดือนแล้ว
มีไหมครับ
อืม
ก็แล้วก็ตั้งใจว่าคิดว่าจะวางที่คลินิกด้วยเพราะคุณหมอเนี่ยเขาก็ทำคลินิกปลูกผมด้วยก็อาจจะแบบมีวางเพื่อเป็นตัวเสริมหรือตัวช่วยเหลือคนไข้อะไรเงี้ยในเรื่องแบบอยากให้ผมขึ้นเร็วหรือดูแลหนังศีรษะค่ะ
โอเคครับ อ้าว METSTER ครับ ตอนนี้ใครที่กำลังฟังอยู่นะฮะ คุณเข้ามาในไลฟ์ของเราได้เลยใน Facebook นะ เดี๋ยวเรามีอะไรเด็ดๆที่จะมาแจกกันด้วยในวันนี้สำหรับใครที่มีปัญหาอาจจะแบบผมร่วง ผมบางนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยมันเรียกว่าเป็นการป้องกันนะ หรือว่ามันเป็นการเพิ่มพูนขึ้นมาใหม่ครับคุณหมอครับ จริงๆมันได้แบบยังไงเอ่ย สำหรับตัว อีวานี่เนี่ย
เอค่ะจริงๆแล้วอ่ะมองดีกว่าว่าเป็นการบำรุง
เป็นการบำรุง
บำรุง ให้บำรุงหนังศีรษะอย่างที่หมอกลับไปพูดย้อนกลับไปพูดนะคะข้อสองก็คือเป็นการกระตุ้นให้เกิดการงอกใหม่ของเส้นผมค่ะ
ด้วย อ่าฮะ
ก็คือได้ทั้งสองอย่างที่ เอ่อ
คุณแม็ก
คุณแม่พูดนั่นแหละนะคะ
ครับ
อืม
ก็เรียกว่าครบเลย
แล้วก็
ทั้งป้องกันได้
ใช่
แล้วก็กระตุ้นให้มันเกิดใหม่ได้ เพราะว่าผมที่เกิดใหม่บางทีก็จะอ่อนแอบางๆนะ ใช่ไหมฮะ มันยังเป็นใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องดูแลให้เขาแบบแข็งแรงขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
อืม คือหลักๆแต่ว่าแกนอะพอหนังศีรษะแข็งแรงอะค่ะอะไรที่มันงอกขึ้นมามันมันพร้อมไง
ครับ อืม
ก็พอหนังแข็งแรงแล้วผมเราก็จะแข็งแรงรากผมเราก็ดีไปด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
<laughs> โอเค ห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
นี่จำหน่ายราคาเท่าไหร่ครับ ปกติแล้ว
โดยปกติอะค่ะปกติอยู่แล้วเนี่ยขายอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ย
ต่อ
หนึ่งห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ย ใช่ไหมฮะ
แต่วันนี้นะคะก็เรามาถึงเม็ดร้อยเจ็ดค่ะเราจะมา
<laughs>
ต่อเก้าสิบไม่ได้ <laughs> เราจะมีโปรพิเศษมาให้ค่ะ
มาแล้วมาแล้วโปรพิเศษนี้นะฮะ
ค่ะก็คือ
เอาเลยไหมครับมาเลยไหม
ได้เลยได้ใช่ไหมพี่แม็ก
มาเลยครับ
พร้อม <laughs> ก็คือสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะโปรพิเศษเลยสำหรับวันนี้จากปกติ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับใครที่ฟังและสนใจเนี่ย add ไลน์เข้ามาเลยค่ะที่ Evani Thailand นะคะก็คือ E V A N I แล้วก็
อือฮึ
Thailand T H A I L A N D นะคะมีแอดข้างหน้าด้วยแอดมาเลยก็พิมพ์มาว่า
ครับ
เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด X Evani ค่ะแค่นี้เราก็จะได้สิทธิ์นะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลได้เลยเราจะได้สิทธิ์เลยได้ voucher นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็คือได้สองใบใบละหกร้อยบาทเราจะได้สองใบแต่ในการใช้
ว้าว
เราจะใช้ได้หนึ่งใบต่อหนึ่งการสั่งซื้อ
อ่า เท่ากับว่าให้ใบละหกร้อยบาท เอ่อ หก หกร้อย voucher มูลค่า หกร้อย บาท สองใบด้วยกัน แต่ว่าใช้ หกร้อย บาทต่อหนึ่งการใช้หนึ่งครั้งต่อสั่ง หนึ่งสั่ง ใช่ไหมครับ
ค่ะง่ายๆเลยเอาแบบง่ายเข้าไปอีกก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทใช้ voucher แล้ว
อืม
รับไปเลยค่ะเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทคุ้มมากตึ้ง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 
โย โอเค
ติ๊งให้
เอาอันนี้นะ อันนี้คือหนึ่งช่องทางเท่านั้นฮะ ก็คือทาง
ได้
ไลน์ Official ของ Evani Thailand นะ เติมแอดข้างหน้านะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วตามด้วย เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด X Evani นะครับ ห้าท่านครับ รับ voucher ไปเลย หกร้อย บาทท่านละ สอง ใบ และขณะเดียวกันนะฮะทำแบบนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้พิมพ์ชื่อนามสกุลของคุณนะฮะ แล้วก็ตามด้วย เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด X Evani นะฮะ เราจะแจกทาง Facebook Live ส่งเข้ามาในไลฟ์ตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เลยนะฮะ แจกอีก ห้า รางวัลอีก ห้า ท่านนะฮะ ท่านละ สอง รางวัลก็คือ voucher หกร้อย บาทเนี่ยอีก สอง รางวัลด้วยกัน โอเค
อืม
เอาละครับก็ติดตามทางช่องทางไหนดีครับ
ได้
ในการที่จะสั่งซื้อครับ
ได้ค่ะ นอกจาก add ไลน์นะคะ ก็เข้าไปดูที่ Facebook ได้รายละเอียดนะคะ Facebook Evani Thailand เหมือนกัน
ครับ นะฮะ
แล้วก็ ไลน์ ก็ Evani Thailand เหมือนกันมี at ข้างหน้า แล้วก็เบอร์โทรติดต่อค่ะสำหรับอาจจะอยากปรึกษาคุณหมอเนาะคุยกับคุณหมอรายละเอียดกว่านี้ก็ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ คุณเตยนะครับ แล้วก็คุณหมอ พี เค ด้วย
นะคะ ได้ค่ะ
ยินดีมาก ๆ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับสำหรับ METSTER นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะฮะ เราบอกคุณแล้วนะ แล้วก็เข้ามาได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์ของเรารีบพิมพ์ชื่อนามสกุลนะ แล้วตามด้วย เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด X Evani นะฮะ หรือจะเข้าไปใน ไลน์ Official ของ Evani Thailand S I Evani Thailand แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะ แล้วก็ เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด X Evani นะฮะ อย่างละ ห้า ท่านคุณจะได้รับของรางวัล voucher หกร้อย บาทไปเลย สอง รางวัลด้วยกัน และนี่คือ Met Market Exclusive นะฮะ ยังไงเราจะกลับมา Exclusive แบบนี้กันใหม่ทุกๆวันจันทร์ครับ
Met Market. Met Market Exclusive.